คนที่หาเงินเก่งจริงๆ เขาไม่เคยสอนคุณหรอกว่าเขาทำยังไง เพราะความลับของเขา คือสิ่งที่เขาใช้ชนะคุณทุกวัน แล้ววันนี้เราจะเปิด 5 เคล็ดลับ ที่คนหาเงินเก่งไม่เคยพูดต่อหน้า แต่ใช้ทำเงินทุกวัน ขณะที่คุณยังสงสัยว่าทำไมฉันยังจน ลองหยุดทุกอย่างแล้วฟังดีๆ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินจากนี้ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่ใครเคยสอนคุณ ไม่ใช่ในโรงเรียน ไม่ใช่ในบ้าน และไม่ใช่จากคนส่วนใหญ่ที่คุณรู้จัก เพราะความลับของคนหาเงินเก่ง ไม่ได้อยู่ในสูตรสำเร็จ แต่มันซ่อนอยู่ในเกมเงียบๆ ที่พวกเขาเล่นทุกวัน โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ คนหาเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ดูวุ่นวายตลอดเวลา ไม่ใช่คนที่ดูยุ่งทุกนาที และไม่ใช่คนที่ชอบโพสต์ว่ากำลังพยายาม แต่พวกเขาคือคนที่เข้าใจเกม และเลือกจะเงียบเพื่อให้เงินมันพูดแทน ในโลกที่คนส่วนใหญ่หาเงินด้วยแรง คนฉลาดใช้สมองและจังหวะล็อกเงินให้วิ่งเข้ามาหา คนหาเงินเก่งไม่จำเป็นต้องขยันกว่า แต่เขาเฉียบคมกว่า เขาไม่ได้รู้มากกว่าคุณทุกเรื่อง แต่เขารู้เรื่องที่สำคัญกว่า เขาไม่เสียเวลาหาคำตอบทุกคำถาม เขาเลือกคำถามที่ถูกต้อง แล้วหาคำตอบเพียงไม่กี่ข้อ ที่ทำให้เขารวยกว่าเดิมทุกปี คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตยังไง ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อวิ่งหาเงิน แต่ไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า เงินที่วิ่งเข้ามา มันเข้ามาเพราะอะไร คนหาเงินเก่งจะไม่ปล่อยให้โชคเป็นคำอธิบาย เขารู้ว่าเงินไม่ได้มาด้วยดวง แต่มาด้วยระบบ เขาสร้างระบบเงินที่ทำงานแทนเขา แม้ตอนที่เขานอน แม้ตอนที่เขาหายจากโซเชียล แม้ตอนที่ทุกคนคิดว่าเขาหยุด เงินไม่ได้หายาก มันแค่หายไปจากคนที่คิดช้า คนที่ลังเล และไม่เข้าใจเกมมันเท่านั้น ถ้าคุณยังคิดว่า การหาเงินเก่งต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน ผมอยากให้คุณทบทวนใหม่ คนที่ทำเงินได้จริง ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่าง แต่คือคนที่เลือกทำสิ่งที่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้มากที่สุด และตัดสิ่งที่ทำให้เขาช้าอย่างเลือดเย็น เขาไม่ได้หาเงินด้วยแรงอย่างเดียว เขาใช้มุมมองในการเลือกจังหวะ ใช้สติในการวิเคราะห์ว่า อะไรควรทำ อะไรไม่ควรแตะ เขาเก่งไม่ใช่เพราะเขาขยันสุด แต่เพราะเขาขยันในทางที่ถูก เงินมันอยู่รอบตัวคุณทุกวัน แต่คุณจะไม่เห็นมัน ถ้าคุณยังใช้ความเชื่อแบบคนจน มองวิธีการหาเงินแบบเดิมๆ นี่คือเหตุผล ว่าทำไมบางคนถึงทำงานเงียบๆ แต่เงินไหลเข้าทุกวัน ในขณะที่อีกหลายคนพยายามสุดใจ แต่ไม่มีวันพอ และนี่คือเหตุผล ว่าทำไมคุณควรฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะคุณจะได้รู้ 5 เคล็ดลับ ที่คนหาเงินเก่ง ไม่เคยบอกคุณ แต่พวกเขาใช้มันเอาชนะคุณทุกวัน แบบไม่ต้องพูดอะไรเลย เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยคือ คนหาเงินเก่งไม่เคยทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คนหาเงินเก่ง ไม่ได้เก่งทุกอย่าง เขาไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ ไม่ใช่คนที่ตอบได้ทุกคำถาม ไม่ใช่คนที่ทำได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เขาเก่งพอจะยอมรับว่า เขาไม่ต้องเก่งทุกอย่าง และที่สำคัญ เขาฉลาดพอจะไม่ทำทุกอย่างคนเดียว อยากเดินเร็วให้เดินคนเดียว อยากไปไกลให้เดินกับคนที่ใช่ คนธรรมดารู้คำนี้ แต่คนหาเงินเก่ง ใช้มันจริงๆ คนส่วนใหญ่ล้มเพราะอะไร เพราะคิดว่าการทำทุกอย่างเองคือการประหยัด สามารถควบคุมได้และปลอดภัย แต่นั่นคือกับดักที่ทำให้เขาไม่มีวันโต เพราะเขาใช้เวลาจัดการงานมากกว่าสร้างมูลค่า เขาอยู่ในจุดที่เหนื่อยตลอดเวลา ไม่มีเวลา ไม่มีแรง ไม่มีไอเดีย แต่ก็ไม่กล้าปล่อย ไม่กล้าจ้าง ไม่กล้าแบ่งใคร ผลคือเขาย่ำอยู่กับที่ แม้จะทำงานทั้งวัน เพราะสิ่งที่เขาทำไม่ใช่การเติบโต แต่มันคือการวนลูป คนหาเงินเก่งเข้าใจสิ่งหนึ่ง พลังงานของเขามีจำกัด เวลาของเขาเท่ากับทองคำ สมาธิของเขาคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เขาไม่ยอมเปลืองสิ่งนี้ ไปกับเรื่องที่เขาไม่จำเป็นต้องทำ เขายอมจ่ายเพื่อซื้อมือที่เก่งกว่า เขายอมแบ่งผลประโยชน์เพื่อได้คนที่เร็วกว่า เขายอมปล่อยให้คนอื่นทำ เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์สำคัญกว่าเครดิต แล้วคุณอยากได้เครดิต หรืออยากได้เงิน เพราะบางครั้ง คนที่ยึดติดว่าต้องเป็นชื่อเราเท่านั้น มักไม่ได้อะไรเลย แต่คนที่ยอมปล่อยให้ทีมเก่ง มักได้เงินก่อนเสมอ ผมเคยเห็นคนคนหนึ่ง เก่งมาก ทำได้ทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขาล้ม ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาเก่งอยู่คนเดียว ไม่มีใครแทนเขาได้ ไม่มีใครสานต่อได้ ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่อยู่ในหัวเขาเลย พอเขาหายไป ทุกอย่างก็หยุด นั่นแหละ คือจุดอ่อนที่คนหาเงินเก่งมองขาด เพราะเขาไม่สร้างความเก่งคนเดียว เขาสร้างระบบที่ทำงานต่อได้ แม้ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น อย่าพยายามเก่งทุกเรื่อง เพราะคนที่หาเงินเก่งที่สุดในโลก เขาแค่รู้ว่าเรื่องไหนต้องเก่ง แล้วเรื่องไหนต้องปล่อย ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้าคุณต้องพึ่งคนอื่น ที่น่าอายคือ คุณไม่กล้าไว้ใจใครเลย จนคุณเหนื่อยตายไปกับงานเดิมๆ ในขณะที่คนอื่น ใช้แค่ 20% ของพลังคุณ แต่ทำได้ 80% ของผลลัพธ์ คนหาเงินเก่งจะไม่โง่ยอมเหนื่อยฟรี เขาสร้างเลเวอเรจ เขาสร้างทีม เขาให้โอกาสคนอื่นได้เติบโต และเขาโตไปกับพวกนั้น หัวหน้าที่เก่งไม่ได้อยู่ตรงหน้าสนามรบตลอดเวลา แต่เขารู้ว่าใครควรถือดาบแทนเขาได้เมื่อไหร่ อยากหาเงินเก่ง อย่าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ให้คนอื่นเก่งในจุดที่คุณไม่ถนัด ให้ระบบทำงานในจุดที่คุณไม่ต้องแตะ ให้เวลากับสิ่งที่คุณเก่งที่สุด แล้วคุณจะได้รู้ว่า เงินจำนวนมาก ไม่ได้มาจากการพยายามเยอะกว่า แต่มาจากการใช้แรงคนอื่น ให้ไปไกลกว่าเดิม คนเก่งสร้างผลงาน คนเก่งกว่าสร้างระบบ แต่คนที่หาเงินเก่งที่สุด สร้างคนที่ช่วยเขาทำเงินได้ไปทั้งชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังเหนื่อยกับงานเล็กๆ ยังคิดว่าไม่มีใครทำแทนคุณได้ ยังอยากเก่งอยู่คนเดียว ผมขอเตือนคุณไว้เลยว่า คุณกำลังทำลายอนาคตตัวเองด้วยมือของคุณเอง คุณต้องเลือก จะเป็นคนที่เก่ง แล้วเหนื่อยคนเดียว หรือจะเป็นคนที่รวยเพราะรู้ว่า เก่งคนเดียวคือเกมระยะสั้น แต่ถ้าคนเก่งร่วมกัน เท่ากับเกมระยะยาวที่ไม่รู้จบ ข้อที่ 2 คนหาเงินเก่งไม่ตั้งราคาจากเวลา แต่ตั้งราคาจากคุณค่า คุณค่ามีมูลค่า แต่เวลาไม่มีราคา ถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีใช้มันให้ถูกทาง คนส่วนใหญ่ยังตั้งราคาชีวิตตัวเองด้วยหน่วยเวลา 1 ชั่วโมงเท่ากับ 300 บาท ทำโอทีได้เพิ่มอีก 50 รับจ็อบเสริมค่าตัววันละ 800 แต่คนหาเงินเก่ง เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะเขารู้ว่า ถ้าคุณยังเอาเวลาไปแลกเงิน คุณจะไม่มีวันมีเงินมากพอให้ตัวเองหยุดพัก คนเก่งหาเงินจากคุณค่า คนธรรมดาหาเงินจากเวลา ส่วนคนหมดแรง หายใจเพื่อรอเงินเดือนถัดไป คนหาเงินเก่งไม่สนว่าเขาทำงานกี่ชั่วโมง เขาสนว่าผลลัพธ์ที่เขาส่งมอบเปลี่ยนชีวิตใครได้บ้าง เขาไม่ได้ขายจำนวนชั่วโมง เขาขายประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ระบบคิดและการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างง่ายๆ ช่างซ่อมแอร์ระดับเทพ เดินเข้าไปใช้ไขควงบิดเพียงครั้งเดียวแอร์กลับมาเย็น ใช้เวลาแค่ 3 นาที แต่เก็บเงินคุณ 2,000 บาท คุณอาจจะถามว่าทำไมแพงจัง เขาจะตอบกลับเบาๆว่า คุณไม่ได้จ่ายแค่ 3 นาที คุณจ่ายให้กับประสบการณ์ 10 ปี ที่ทำให้ผมรู้ว่า ต้องบิดตรงไหน นั่นแหละคือความต่าง ระหว่างคนที่ตั้งราคาตามนาฬิกา กับคนที่ตั้งราคาตามคุณค่า คนหาเงินเก่ง รู้ว่าราคาของเขาไม่ได้อยู่ที่มือ แต่อยู่ที่หัว ไม่ใช่เวลาที่เขานั่งทำ แต่คือมุมคิดที่ทำให้สิ่งที่เขาทำเปลี่ยนเกม อย่าวัดค่าตัวเองจากนาฬิกา วัดมันจากสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงได้ เพราะคนที่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ ตั้งราคาเท่าไหร่ก็มีคนจ่าย และนั่นคือเหตุผลที่ คนธรรมดาต้องทำงานเดือนละ 26 วัน เพื่อหาเงิน 15,000 แต่คนบางคนใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง แล้วได้เงินเท่านั้น หรือมากกว่านั้น เขาไม่ได้โกง เขาไม่ได้ฟลุก เขาแค่เข้าใจเกมก่อน แล้วเลือกเล่นให้ถูกสนาม ถ้าคุณอยากเลิกหาเงินแบบเหนื่อย คุณต้องเริ่มถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวัน เปลี่ยนอะไรในชีวิตคนอื่นได้บ้าง ถ้ามันไม่มีคำตอบ อย่าเพิ่งหาค่าตัว จงหาวิธีสร้างคุณค่าให้มากกว่านี้ เงินที่เข้ามาเร็ว มาจากความรู้ที่คนอื่นไม่มี ไม่ใช่เวลาที่คุณเสียไปเฉยๆ คนหาเงินเก่ง เขาคิดเป็นนักสร้างผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่นักทำงาน เขาไม่กลัวตั้งราคาสูง เพราะเขารู้ว่า เขาส่งมอบของจริง และที่สำคัญ เขาไม่ลดราคาตัวเอง เพื่อให้คนที่ไม่เห็นคุณค่ายอมจ่าย คุณจงจำไว้เลย ถ้าคุณตั้งราคาชีวิตตัวเอง จากความกลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ คุณจะดึงดูดแค่คนที่ไม่ให้ค่า แล้วคุณก็ต้องวนอยู่ในวงจรเดิม เหนื่อยแลกแทบตาย แต่ก็ไม่เคยพอ แต่ถ้าคุณกล้ายืนในจุดที่คุณชัด ส่งมอบผลลัพธ์แบบมีคุณภาพ แล้วเรียกราคาที่สะท้อนคุณจริงๆ คุณจะเริ่มดึงดูดลูกค้าที่เข้าใจคุณ และคุณจะได้อิสรภาพจากการหาเงิน โดยไม่ต้องใช้ร่างกายแลกทุกวัน คนฉลาดไม่ได้ทำมากกว่า แต่เขาทำถูกกว่าและแม่นกว่า เพราะเขารู้ว่าจุดที่ต้องใช้แรง มีไม่กี่จุด ที่เหลือเขาให้คุณค่าทำงานแทน อยากหาเงินเก่ง อย่าขายเวลาอีกต่อไป เริ่มขายสิ่งที่คนอื่นขาด และอยากได้จากคุณ แล้วคุณจะรู้ว่า เงินไม่ได้หายาก แค่คุณยังตั้งราคาชีวิตตัวเองผิด ข้อที่ 3 คนหาเงินเก่งไม่ใช้เงินเพื่อแค่ใช้ไปวันๆ แต่ใช้เพื่อให้มันโต คุณอาจหาเงินเก่ง แต่คุณจะไม่มีวันรวย ถ้าคุณยังใช้เงินเหมือนคนที่หาเงินไม่เป็น นี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับ ไม่ใช่ทุกคนที่มีรายได้เยอะแล้วจะรวย แต่คือคนที่เข้าใจวิธีใช้เงินให้เงินเติบโตต่างหาก ที่เป็นผู้เล่นในเกมการเงินตัวจริง เงินไม่ใช่รางวัลมันคือเครื่องมือ ใช้ถูกเท่ากับโต แต่ถ้าใช้ผิดคือติดกับ คนทั่วไปได้เงินมาเมื่อไหร่ สมองจะคิดถึงของที่อยากได้ก่อนเสมอ ใหม่ล่าสุด ลดราคาทันกระแส เหมือนเงินมันเกิดมาเพื่อหายไปในมือคนอื่น แต่คนหาเงินเก่ง เขาไม่เอาเงินไปแลกแค่ความรู้สึกดีชั่วคราว เขาเอาเงินไปแลกความสามารถในอนาคต เขาซื้อการเติบโต แทนที่จะซื้อรางวัลชั่ววูบ คนทั่วไปซื้อของคนรวยซื้อโอกาส แล้วโอกาสนั่นแหละที่ซื้ออิสรภาพ เงินที่ได้มาไม่ว่าจะหลักร้อยหรือหลักล้าน สำหรับคนหาเงินเก่ง มันคือเมล็ดพันธุ์ไม่ใช่ดอกไม้ เขาไม่เอามาอวด แต่เขาเอาไปปลูก เขารู้ว่าทุกบาทที่ใช้ผิดที่ เท่ากับโอกาสที่เสียไปแบบไม่มีวันกลับ แต่ทุกบาทที่ใช้ถูกที่ คือกำไรที่งอกแบบทบต้น แล้วคนฉลาดเขาซื้ออะไร เขาซื้อความรู้ที่คนอื่นไม่กล้าลงทุน เขาซื้อหนังสือแทนกระเป๋าใหม่ เขาซื้อที่ดิน หุ้น สินทรัพย์ เขาซื้อระบบ เขาซื้อเวลาของคนอื่นให้ช่วยเขาโตเร็วขึ้น เพราะเขารู้ว่า เงินที่คุณใช้ไม่ได้หมดไป แต่มันกำลังไปทำงานในที่ที่คุณไม่ได้อยู่ คนที่หาเงินเก่งไม่ได้หมายถึงหาเก่งอย่างเดียว แต่คือคนที่รักษาเงินไว้ไม่ให้มันตายเปล่า เขาให้เงินทำภารกิจ เขาให้เงินทำหน้าที่ ถ้าเงินยังไม่มีหน้าที่ในชีวิตคุณ มันจะหายไปทุกเดือน เร็วกว่าเงินเดือนจะเข้า ลองถามตัวเองตอนนี้ เงินเดือนคุณหายไปไหน เงินโบนัสคุณไปอยู่ในอะไร เงินพิเศษที่คุณได้มา สร้างอะไรได้บ้าง ถ้าคุณตอบไม่ได้ แสดงว่าเงินคุณไม่มีอนาคต และถ้าเงินคุณไม่มีอนาคต คุณเองก็ไม่มีทางไปไกลได้ คนหาเงินเก่งจะไม่บ่นว่าไม่มีเงินเก็บ เขาจะถามว่า เงินเขาตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหน เขาไม่ยอมให้เงินนอน เขาไม่ปล่อยให้มันเฉื่อย เขาไม่โอเคกับบัญชีที่มีเงินเยอะ แต่ไม่ได้งอก เงินที่อยู่เฉยๆเท่ากับเสื่อม เงินที่ทำงานเท่ากับงอกเพิ่มเรื่อยๆ และเงินที่งอกต่อ คือเงินที่ซื้อเวลาชีวิตคุณกลับมา นั่นแหละ คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนมีรายได้น้อยกว่าคุณ แต่สุดท้ายเขารวยกว่า เพราะเขาใช้เงินอย่างฉลาด และเขาเอาเงินไปต่อยอด ไม่ใช่เอาไปดับไฟอารมณ์ คุณจะรวยไม่ได้ ถ้าทุกครั้งที่ได้เงินมา คุณมองมันเป็นรางวัล แทนที่จะมองมันเป็นโอกาส เงินคือเมล็ดพันธุ์ ถ้าปลูกถูกที่จะได้ป่าใหญ่ ถ้าปลูกผิดที่จะได้ดอกไม้ที่เหี่ยวใน3 วัน คุณอยากหาเงินเก่งแล้วรวยจริง ไม่ใช่รวยปลอมหรือเปล่า คุณต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีใช้เงิน คุณต้องเริ่มวางแผนให้เงินแต่ละบาท มีงาน คุณต้องเริ่มบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ใช้เงินหมดไปกับสิ่งที่ไม่สร้างอะไรให้ฉันเลย คุณไม่มีวันรวยจากการใช้เงินแบบคนธรรมดา แต่คุณจะรวย เมื่อใช้เงินแบบคนที่คิดไกลกว่าความอยากตอนนี้ ข้อที่ 4 คนหาเงินเก่ง จะฟังคนอื่นน้อยแต่ฟังตัวเลขเยอะ เสียงคนมันดัง แต่ตัวเลขมันไม่โกหก นี่คือกฎเหล็กที่คนหาเงินเก่งยึดไว้ในหัวทุกวัน พวกเขาไม่สนใจเสียงที่มาพร้อมกับความกลัว แต่พวกเขาให้ค่ากับข้อมูลที่มาพร้อมหลักฐาน คุณเคยไหม เริ่มธุรกิจแล้วมีคนรอบข้างบอกว่า อย่าทำเลยมันเสี่ยง อยากลงทุนแล้วมีคนพูดว่า มันน่ากลัวน่าจะขาดทุนไหม กำลังจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่คนรอบข้างพูดว่ามันไม่ชัวร์คำพวกนี้พูดดัง แต่ถามจริงๆ พวกเขาเคยทำสำเร็จไหม อย่าฟังเสียงจากคนที่ไม่เคยเดินไปถึงที่ที่คุณจะไป เพราะนั่นคือเสียงที่ฉุดคุณ ไม่ใช่เสียงที่ผลักคุณ คนหาเงินเก่ง เขาไม่ใช้ความรู้สึกเป็นเข็มทิศ เขาใช้ตัวเลขเป็นเข็มทิศ เขาวิเคราะห์ เขาจับตา เขาวัดผล เขาตัดสินใจบนพื้นฐานของ สิ่งที่พิสูจน์ได้ไม่ใช่แค่คำพูด คนทั่วไปจะถามว่า จะ work ไหม จะเสี่ยงไหม แล้วถ้ามันพังล่ะ แต่คนหาเงินเก่ง เขาจะถามว่า มีข้อมูลอะไรบ้าง กำไรต่อความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าพลาดจะปรับยังไงให้กลับมาได้เร็วที่สุด การตัดสินใจโดยไม่มีตัวเลข เท่ากับการเล่นพนัน แต่การตัดสินใจด้วยข้อมูล เท่ากับการลงทุนแบบมีระบบ คุณอาจจะมีคน10คนมาพูดว่ามันไม่โอเค แต่มูลค่าของเสียง10คนนั้น อาจน้อยกว่าตัวเลขใน Excel ที่คุณกำลังวิเคราะห์ คนหาเงินเก่ง จะไม่ดราม่า จะไม่ยึดติดกับเสียงที่ดังที่สุด เขาจะอยู่กับความจริง และความจริงคือข้อมูลเท่านั้น เขารู้ว่าคนส่วนใหญ่กลัวผิด แต่คนเก่งเรื่องเงิน เขากลัวแค่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหน เพราะถ้าเขามีตัวเลข เขาแก้ได้ เขาปรับได้ เขาพลิกกลับได้ และที่สำคัญ เขาไม่ต้องเดา ความกลัวที่ไม่ได้มีข้อมูลหนุนหลัง มันเป็นแค่เสียงลวง แต่ข้อมูลที่แน่นพอ จะพาคุณตัดสินใจแบบคนที่ไม่ต้องเดาอีกต่อไป เขาใช้ตัวเลขดูแนวโน้ม เขาใช้สถิติวัดผลลัพธ์ เขาใช้ report วิเคราะห์ว่าอะไรได้อะไรเสีย เขาใช้ Data วิเคราะห์การตลาด ไม่ใช่ฟังคนคอมเมนต์ข้างนอก และเมื่อเขาพลาด เขาไม่โทษใคร เขาไม่บ่นโชค เขาย้อนดูตัวเลข ว่าอะไรผิด แล้วแก้ตรงนั้น ในขณะที่คนทั่วไป มัวแต่เถียงกันว่าใครคิดถูก คนหาเงินเก่ง เขาจะเงียบ แล้วเอาตัวเลขตัดสินให้ดู และคุณอย่าลืม เสียงคนมักพูดง่าย แต่ตัวเลขมันพิสูจน์ทุกอย่าง และโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่ฟังตัวเลข มากกว่าคนที่ฟังคำพูด ถ้าวันนี้คุณยังยอมให้เสียงคนอื่นดังเกินไป จนกลบเสียงของข้อมูลจริง คุณจะเดินช้า คุณจะลังเล และอาจไม่ไปไหนเลย จงอย่าใช้หูตัดสินใจ ให้ใช้สมองใช้ข้อมูล และใช้ใจที่ชัดเจน แล้วคุณจะหาเงินได้ โดยไม่ต้องรอใครมาอนุมัติให้คุณเริ่ม คุณจงจำไว้ ทุกเสียงที่คุณได้ยิน ไม่ใช่ทุกเสียงที่มีน้ำหนัก บางเสียงดัง เพราะมันกลัว บางเสียงเงียบแต่มันชัดเจน และเสียงเดียวที่คุณควรฟัง คือเสียงของผลลัพธ์ ข้อที่ 5 คนหาเงินเก่งจะยอมโดนด่า ถ้ามันพาไปถึงเป้าหมาย อาจจะมีคนไม่ชอบคุณ แต่นั่นมันก็ดี เพราะนั่นแปลว่าคุณกล้าแตกต่างมากพอ ที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบที่ทุกคนสบายใจ แต่คุณเลือกใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากเป็นจริงๆ คนหาเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก แต่เป็นคนที่ไม่หยุดเดิน แม้จะโดนต้านทุกทาง ในโลกของคนธรรมดา เสียงด่าคือต้องหยุด เสียงวิจารณ์คือต้องถอย เสียงประชดคือต้องเปลี่ยนแผน แต่ในโลกของคนที่หาเงินเก่ง เสียงเหล่านั้นไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่คือสัญญาณว่า คุณต้องเริ่มสร้างแรงสะเทือนในสนามของคุณแล้ว ทุกเสียงที่เกลียดคุณวันนี้ จะกลายเป็นเสียงเงียบ เมื่อคุณทำสำเร็จในแบบที่เขาไม่กล้าทำ คุณลองสังเกตดูสิ ตอนคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คนจะขำ พอคุณเริ่มจริงจัง คนจะด่า พอคุณเริ่มมีผลลัพธ์ คนจะอิจฉา และพอคุณสำเร็จ เขาจะบอกว่าคุณแค่โชคดี คนหาเงินเก่ง ไม่กลัวคำด่า เขากลัวอย่างเดียว คือกลัวไม่ได้เริ่มเพราะฟังคนอื่นมากไป เขายอมโดนวิจารณ์ เขายอมโดนดูถูก เขายอมโดนเรียกว่าบ้า ว่าเพ้อฝัน ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน เพราะเขารู้ว่า คนที่หาเงินเก่งไม่ใช่คนที่ทำตามเสียงส่วนใหญ่ แต่คือคนที่ฟังเสียงในหัวตัวเอง แล้วลุยไปสุดทาง จงให้ผลลัพธ์เป็นคำขอโทษ แทนการเสียเวลานั่งอธิบาย ให้กับคนที่ไม่เข้าใจคุณตั้งแต่แรก โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนดีทุกมุม โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่กล้าทำแม้จะโดนด่า และไม่หักล้มกลางทาง เพียงเพราะใครบางคนพูดว่า มันไม่น่ารอดหรอก คุณต้องกล้าถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นที่ยอมรับของทุกคนแต่จน หรือคุณอยากถูกด่าบ้าง แต่สุดท้ายได้อิสรภาพทางเงิน คนหาเงินเก่ง เขารู้ว่าความสำเร็จ คือผ่านเสียงด่ามาหลายร้อยเสียง เขาไม่กลัวเสียภาพลักษณ์ เขาไม่กลัวคนไม่เข้าใจ เขาไม่กลัวโดนคนตราหน้าว่าเห็นแก่เงิน เพราะเขารู้ว่าเงินไม่ใช่สิ่งเลวร้าย เงินคืออิสรภาพ เงินคือความมั่นคง เงินคือความสามารถในการดูแลคนที่เรารัก เงินคือเกราะที่ปกป้องเขาจากโลกที่ไม่แฟร์ ถ้าคุณกลัวโดนด่าจนไม่กล้าเริ่ม คุณกำลังยอมให้เสียงคนอื่น ดังกว่าเสียงในใจคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจโดยทุกคน โดยเฉพาะจากคนที่ยังไม่เข้าใจ แม้กระทั่งตัวเอง และบางที เสียงด่าไม่ได้สะท้อนความจริง แต่มันสะท้อนความกลัวของคนพูด ที่เขาไม่กล้าทำแบบคุณ คนหาเงินเก่งรู้ว่า ถ้าเขาต้องเลือก ระหว่างภาพดีแต่ไม่มีเงิน กับโดนด่าบ้าง แต่ทำให้ชีวิตตัวเองและครอบครัวมั่นคงได้ เขาจะเลือกอย่างหลังโดยไม่ลังเล เพราะเขารู้ว่า คนที่ด่าคุณวันนี้จะหายไปตอนคุณสำเร็จ แต่คนที่คุณรัก เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ และเขาจะยิ้ม เพราะคุณกล้าพอจะไม่หยุดเพียงเพราะเสียงข้างทาง ถ้าคุณอยากหาเงินเก่ง งั้นจงยอมรับเลยว่า คุณจะต้องเดินผ่านเสียงด่า เสียงล้อ เสียงดูถูก เสียงขัดใจ และเสียงข้างในของตัวเอง ที่บางทีก็อยากถอย แต่คนที่หาเงินเก่ง คือคนที่ยังเดินต่อ แม้จะไม่มีใครยืนข้างๆก็ตาม คุณได้ฟังมาทั้งหมดแล้ว เคล็ดลับทั้ง 5 ข้อ ที่ไม่ใช่แค่เทคนิคหาเงิน แต่มันคือวิธีคิดของคนที่รวยเงียบๆแต่โคตรแม่น เขาไม่ตะโกนว่าฉันสำเร็จ แต่เขาเดินเฉยๆ แล้วเงินมันไหลตาม เขาไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องพูดให้มาก แต่เขาเข้าใจเกม และเขาชนะเกมนั้นทุกวัน โดยที่คนอื่นไม่รู้ตัว ฟังให้ดีอีกครั้ง นี่ไม่ใช่บทความสอนให้รวย นี่คือบทปลุกใจสำหรับคนที่พร้อมจะคิดแบบใหม่ และกล้าจะเปลี่ยนจากคนที่ทำงานหนัก มาเป็นคนที่ทำงานถูกทาง คนที่หาเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ขยันที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่การวิ่งเร็ว แต่มันคือการวิ่งในทางที่ใช่ โดยไม่ต้องหยุดถามใครระหว่างทาง คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเลิกใช้วิธีเดิม พร้อมหรือยัง ที่จะเลิกยอมให้ความกลัว หยุดความมั่งคั่งในชีวิตคุณ เลิกสนใจว่าใครจะคิดยังไง ให้คุณเริ่มสนใจว่า วันนี้คุณมีระบบสร้างเงินของตัวเองหรือยัง อย่ารอให้ถึงจุดที่เหนื่อย จนคุณต้องพูดว่ารู้งี้ เพราะคนที่รวยกว่า ไม่รอวันนั้น เขาตื่นรู้ก่อน คิดก่อน ลงมือก่อน และได้ผลลัพธ์ก่อน คุณไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่คุณแพ้เพราะไม่กล้าทำในสิ่งที่คนเก่งเขาทำเงียบๆมานานแล้ว ถ้าบทความนี้ปลุกไฟในตัวคุณได้ กดไลค์ให้แรงที่สุดเพื่อเป็นกำลังใจ แชร์ให้คนที่คุณอยากให้หลุดจากวงจรเหนื่อยแต่ไม่รวย แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า จะไม่หาเงินแบบเดิมอีกแล้ว และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดไว้เลยตอนนี้ เพราะใน EP ถัดไป เราจะพาคุณเข้าใจ เกมการเงินที่ลึกกว่าเดิม ที่ไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่คือเข้าเกมที่คนรวยเล่นกันจริงๆ อย่าปล่อยให้แค่แรงบันดาลใจ จบไปพร้อมคลิป กดติดตามไว้ แล้วลงมือให้จริง นี่คือแค่จุดเริ่มต้น เกมใหญ่ของคนหาเงินยังอีกยาว ถ้าคุณอยากชนะ ผมรออยู่คลิปหน้า สวัสดีครับ